สวัสดีครับ สวัสดีคนครับ ผมช้างครับ พามาดูรถขุดสวยๆครับ ยอดนิยมขายดีและหายากนะครับ ตัวนี้เป็น Komatsu PC ยี่สิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง นะครับพี่ๆราคาเบาๆนะครับ อยากรู้ราคาโทรมานะครับพี่ๆคันนี้ผมขอยังไม่บอกราคานะ นะครับพี่ๆแต่ราคาไม่น่าเกินสองแสนนะครับพี่ๆไม่เกินสองแสนมีสองแสนมีทอนนิดนึงครับพี่ๆนะครับคันนี้นะ พี ซี ยี่สิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง ครับ Komatsu นะครับพี่ๆนะครับบางทีเรื่องราคาเราเดี๋ยวนี้จะลงราคาน้อยลงนะครับ เราจะให้แบบลูกค้าที่สนใจจริงๆก็โทรมาสอบถามดีกว่านะครับพี่ๆเพราะว่ามีลูกค้าหลายคน มีปัญหาครับเรื่องราคาเวลาลงไปแล้วเป็นนู่นเป็นนี่ครับไม่ลงราคาแล้วคันนี้ไม่เกินสองแสนครับสองแสนมีทอน นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับคันนี้นะครับนี่เป็น Komatsu PC ยี่สิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง นะครับ control เป็น control น้ำมันนะครับพี่ๆนี่ครับใช้งานง่ายนะครับสตาร์ทติดนะครับ หน้าจอดิจิตอลนะครับ เวลาสตาร์ทก็รอเสียงสัญญาณตื้อดับประมาณ สี่ห้า วินะครับ แล้วก็สตาร์ทนะครับ นี่ครับ สตาร์ทที่จะติดนะครับพี่ๆใช้งานง่ายนะครับ นี่ อันนี้เป็นคันเร่งนะครับ คันเร่งนะครับ อันนี้เป็นใบดันหน้านะครับ แล้วก็นี้ก็เป็นอ่าสวิงตัวเดินนะครับ ตัวนี้มีกระต่ายกระเต่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวเหยียบนะครับ ดับก็ดับกุญแจนะครับ นี่ครับ พี ซี ยี่สิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง นะครับ รุ่นใหม่นะครับ เป็นตูดกลมด้วยครับ เวลาหมุนไม่เลย track นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ ค่อนข้างรุ่นใหม่ครับ พี ซี ยี่สิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง นะครับสติ๊กเกอร์ซิ่งนะครับ เจ้าของแมงซิ่งครับ นี่ครับ ใช้งานง่าย ๆนะครับ นี่ครับ ความสวยชมกันชัดๆ ช้าๆนะครับ อยู่ไกลอยู่ใกล้นี่ครับ ให้ดูก่อนเลยครับ เวลาเดินทางมาผม ไม่ชอบให้ลูกค้ามาแล้วเสียเวลาครับ นี่ให้ดูกันชัดๆ แล้วก็กลับไปนอนคิดนะครับ สามสี่วันห้าวันหกวันนะครับ กลับไปนอนคิดนะครับ แล้วก็ เข้ามาดูรถนะครับ นี่ครับ สนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับคันนี้ ราคาไม่ถึงสองแสนนะครับ ได้รถคันนี้ไปใช้เลยพี่ไปเช็คในราคาตลาดโลกเลยนะครับ ว่าราคาอยู่เท่าไหร่ พี่ไปบินไปญี่ปุ่นเอง พี่ยังไม่ได้ราคานี้อ่ะว่ากันอย่างนี้ดีกว่านะครับ นี่ได้รถสวยๆแท็กเหล็กด้วยครับ แท็กเหล็กนี่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แท็กเหล็ก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ค่อนข้างใหม่นะครับ แท็กเหล็ก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ sprocket ก็ยังโอเคอยู่นะครับ นี่ ให้ดูบูชนะครับ บูชยังสวยกลมเลยครับ sprocket ดีนะครับโครงสวยครับ แบตเตอรี่จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ แบตเตอรี่จะเป็นก้อนเล็กนะครับ ก้อนเล็ก ก้อนเล็กมินิสายรัดอยู่ครบนะครับ มีฟิวส์ถังน้ำมันดีเซลอยู่ตรงนี้นะครับ ถังน้ำมันดีเซลถังอยู่ตรงนี้นะครับ ที่วัดน้ำมันไฮดรอลิกจะอยู่ด้านในนะครับ ด้านในเราจะเห็นอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ นี่เป็นกลมๆเห็นไหมครับ เนี่ย ที่วัดน้ำหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ หม้อน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆนะครับ สายไฮดรอลิกเดิมแท้จากญี่ปุ่นทุกเส้นเลยนะครับยังไม่เคยมีการอัด เลยนะครับเดิมๆนะครับรถทรงสวยนะครับคันนี้ทรงสวยใช้ได้นะครับ ทรงโอเคนะครับพี่ๆสำหรับลูกค้าที่สนใจก็เหมือนเดิมนะครับโทรเข้ามานะครับเบอร์ผมนะครับ เดี๋ยววิดีโอการทำงานเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับนี่สีบุ้งกี่ยังเป็นสีแท้นะรถคันนี้สีเดิมทั้งคันเลยนะครับบูชสลักแน่น โคตรแน่นไม่ใช่แน่นธรรมดาโคตรแน่นนะครับบูชสลักแน่น หารถใช้ในสวนใช้งานก่อสร้างใช้งานอเนกประสงค์ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจเพราะว่าหนึ่งก็คือเรื่องราคานะครับ เรื่องราคานะครับราคาไม่ถึงสองแสนบาทนะครับพี่ๆราคาไม่ถึงสองแสนบาทนะครับลองเข้ามาดูกันได้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะเดี๋ยวผมพาจะพาดูทรงรถกันอีกรอบนะครับ นี่ครับทรงรถสวยนะครับทรงรถโคตรสวยครับคันนี้นะ ได้รถรุ่นใหม่ๆไปใช้นะครับ มาหนึ่ง นะครับสนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะครับสำหรับคันนี้นะนี่ครับสีเดิมๆนะครับจะส่งฟรีนะครับเดี๋ยวทองเหลวผมถ่ายให้นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ นี่ ลูกค้าต่างจังหวัดชอบมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะ มีลูกค้าหลากหลายจังหวัดนะครับที่เข้ามาซื้อกับเรา ก็ตัวนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสนใจก็โทรหาเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเบอร์โทรผมนะครับอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาดูได้นะครับ รีวิวก็รีวิวชัดเจนแล้วนะครับเดี๋ยวพาดูกันอีกรอบนะครับ นี่ครับไปด้านหน้านะครับอยากอยู่ตรงไหนก่อนที่จะโทรดูคลิปให้จบก่อนนะครับดูคลิปให้จบก่อน เราค่อยโทรเราค่อยถามนะครับพี่ๆว่าผมรับสายไม่ไหวนะบางทีครับอยากให้พี่ๆโทร ดูคลิปให้จบก่อนนะครับแล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับดูคลิปให้จบก่อนนะครับอยากดูตรงไหนก็โทรเข้ามาได้ครับทักไลน์ทักไลน์ทักรูปทักอะไรโทรมาได้หมด ช่องทางการติดต่อผมติดต่อโคตรง่ายครับเบอร์โทรไลน์เบอร์เดียวกันทักเข้ามาได้ครับรายละเอียดทางล่างคลิปโทรยังไงก็ติดครับยี่สิบสี่ชั่วโมง ฝากคันนี้ด้วยครับสวยๆเหมือนเดิมสวัสดีครับ สามนาทีครับ